เกิดลูกขึ้นมาสักคนหนึ่งแหละ เราควรที่จะดูพัฒนาทางด้านร่างกายของเขาอย่างไรนะคะถ้าเกิดว่าเด็กแรกเกิดจนถึงหนึ่งเดือนเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นวัยแค่กินนอนร้องแล้วก็ถ่ายแค่นั้นเองนะคะแล้วก็พอเวลาเขาได้ยินเสียงดังก็จะเกิดการสะดุ้งนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเด็กพอเวลามีเสียงดังแล้วไม่มีการสะดุ้งเกิดขึ้นเลยเนี่ยเขามีโอกาสที่จะหูเขาไม่ได้ยินก็ได้นะคะถ้าเกิดเราเห็นเร็วขึ้นมันก็จะได้รับการรักษาที่เร็วขึ้นนะคะแล้วเด็กวัยนี้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะกำนิ้วมือนะคะแล้วก็กำนิ้วเท้าถ้าเกิดในกรณีที่เราเอานิ้วของเราเนี่ย วางไว้บนฝ่ามือของเขาเขาก็จะกำทันทีนะคะอันนี้เป็นคือปฏิกิริยาของเขาหรือว่าเอาสิ่งของไว้วางฝ่าเท้าของเขานิ้วเขาก็จะ กำอยู่อย่างเงี้ยนะคะวัยนี้ก็คือเห็นในสิ่งที่อยู่ใกล้ๆนะคะงั้นถ้าเกิดว่าพ่อแม่ต้องการมีปฏิกิริยากับลูกนี่จะต้องเข้าไปดูหน้าเขาใกล้ๆให้เขาได้เห็นหน้าเรานะคะบางทีเขาก็สามารถที่จะยิ้มได้พอเวลาสบตากับเราอย่างเงี้ยเขาบางคนเขาก็ยิ้มไวนะคะเขาก็ยิ้มได้นะคะแล้วก็ เขาจะได้จำหน้าพ่อแม่ได้นะคะในวัยนี้ทีนี้ต่อมาก็คือวัย หนึ่งถึงสิบสอง เดือนนะคะก็แยกเป็นว่าเป็น สามถึงหก เดือนแรกพอ สามถึงหก เดือนแรกนี่เขาจะมีการควบคุมการเคลื่อนไหวของศีรษะได้คอเขาเริ่มจะแข็งขึ้นละเริ่มจะชันได้ละแล้วก็เริ่มจะเคลื่อนไหวเองได้ศีรษะก็ตั้งนิ่งได้นะคะแล้ววัยนี้ สามถึงหก เดือนก็จะมีโอกาสที่จะทำให้พลิกคว่ำได้นะคะแล้วก็หงายได้นะคะแล้วเขาจะเริ่มจำพ่อแม่ได้ละจำคนใกล้ชิดได้นั่นสังเกตว่าพอเวลาใครที่เป็นคนเลี้ยงเนี่ยพอบางทีไปห้องน้ำไปอะไรเขาก็จะเริ่มร้องละเพราะว่าเขาเริ่มจำได้เขาไม่อยากอยู่คนเดียวนะเขาก็จะร้องเรียกหาเรานะคะก็อยู่ในวัย สามถึงหก เดือนนะคะพอ หกถึงเก้า เดือนเนี่ยเขาก็จะเริ่มอ้อแอหมายความว่าเขาก็เริ่มออกเสียงเขาจะเริ่มรู้จักชื่อตัวเองละหมายความว่าพอเวลาเราพูดเรียกเขาเนี่ยเขาก็จะเริ่มหันนะว่าเขาชื่ออะไรเขาจะจำได้นะคะเขาจะจำคำพูดง่ายๆหรือการกินพูดคำว่าหม่ำหม่ำอย่างเงี้ยเขาจะเริ่มจำได้แล้วว่าหมายถึงอะไรนะคะก็คือเด็กในช่วง หกถึงเก้า เดือนนะคะเราก็ควรที่จะฝึกถ้าเรารู้อย่างเงี้ยเราจะฝึกตามพัฒนาการของเด็กได้เรื่อยๆนะคะทีนี้อายุ เจ็ดถึงสิบสอง เดือนนะคะเขาจะเริ่มคลานละเริ่มคลานเริ่มเกาะยืนได้นะคะแล้วก็เริ่มที่จะเดินได้เองนะคะเริ่มหยิบสิ่งของด้วยนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะเริ่มหยิบได้แล้วนะคะก็สามารถที่จะให้เขาเล่นนะคะตามพัฒนาการของเขาได้นะคะแล้วในวัยนี้นะคะคุณหมอก็เลยแนะนำว่าในวัย เจ็ดถึงสิบสอง เดือนเนี่ยเราจะต้องตอบสนองลูกอย่างทันทีนะคะอย่างเหมาะสมนะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราปล่อยให้ลูกร้องนานจนเกินไปเนี่ยโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะไม่มีความไว้วางใจพอมันเกิดความไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเลี้ยงลูกได้ยากขึ้นนะคะเพราะเวลาพอไปที่ไหนเนี่ยเขาเห็นคนแปลกหน้าเขาก็จะร้องไห้นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สมควรว่าเราจะต้องตอบสนองความต้องการเขาอย่างรวดเร็วนะคะทีนี้วัย หนึ่งถึงสาม ขวบนี่ก็จะเป็นวัยเตาะแตะนะคะเป็นเป็นตัวของตัวเองละ สังเกตได้ว่าพอเวลาเราจะเข้าไปอุ้มหรือจะเข้าไปจับเนี่ยเขาจะเริ่มแบบสะบัดหนีสะบัดหนีแล้วก็เขาไม่อยากให้เราจับเพราะว่าเขาเป็นตัวของตัวเองเขาอยากจะทำอะไรด้วยตนเองนะคะงั้นถ้าเป็นวัยอย่างเงี้ยเราจะต้องปล่อยเขาเล่นไปแล้วเรามองดูรอบๆดูความปลอดภัยของเขาเอาไว้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้เขารู้จักที่จะพัฒนาตัวเองได้เป็นอย่างดีพัฒนาทางด้านร่างกายด้านสมองแล้วเขาจะทำอะไรได้ด้วยตนเองเขาก็จะเกิดความภาคภูมิใจในตนเองนะคะแล้วเขาก็จะมีความสุขมีอิสระเขาจะรู้สึกว่าตัวเขาเองไม่ถูกไม่ถูกบีบบังคับนะคะ เราก็สามารถที่จะปล่อยให้เขาเล่นปีนป่ายได้หรือเล่นโยนลูกบอลได้นะคะแต่ว่าในขณะที่ปีนป่ายเนี่ยเราจะต้องระวัง ความปลอดภัยของเด็กเอาไว้นะคะเราต้องปล่อยให้เขาทำเพื่อเขาจะได้พัฒนาด้านกล้ามเนื้อต่างๆอายุ สองถึงสาม ขวบนี่เขาก็เลยบอกว่าเริ่มใช้นิ้วได้ดีขึ้นละเราก็สามารถที่จะสอนเขาในการที่เขาหยิบจับช้อนได้นะคะเอาช้อนเข้าปากตัวเองแล้วก็กินอาหารเองนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งแบบง่ายๆนะอาจจะเริ่มให้ช่วยจับแก้วน้ำพัฒนากล้ามเนื้อของตัวเองแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็พอวัย สองถึงสาม ขวบนี้เราก็จะเริ่มต้นแล้วนะคะให้เขาสามารถที่ตัดสินใจด้วยตนเองเพื่อจะเสริมความมั่นใจของเขานะคะ ให้เขาสามารถที่จะเลือกที่จะให้เขากินอะไรก็ได้หรือว่าเลือกจะกินผลไม้สมมติว่ามีผลไม้แทนที่เราจะมีแค่หนึ่งอย่างเราก็ให้เขาสักสองสามอย่างแล้วให้เขาเลือกว่าเขาจะกินผลไม้ชนิดไหนหรือให้เขาเลือกเสื้อผ้าที่จะใส่เองนะคะว่าเสื้อผ้าตัวไหนที่ลูกชอบลูกไม่ชอบก็ให้ลูกเขาเลือกเองมันก็จะเสริมความมั่นใจในตัวเขานะคะเป็นการที่เขาอยากจะเรียนรู้ด้วยตนเองอยากจะทำอะไรด้วยตนเองแล้วก็ตัดสินใจด้วยตนเองนะคะถ้า สามถึงห้า ขวบก็คือเป็นเป็นวัยก่อนเรียนนี้เขาก็สามารถที่ควบคุมตัวเองได้มากขึ้นละ ควบคุมร่างกายได้มากขึ้นนะคะแล้วเขาสามารถที่จะกระโดดนะกระโดดยืนขาข้างเดียวได้แล้วเขาก็สามารถที่จะแต่งตัวเขาเองได้แล้วก็เขาชอบชอบทำอะไรใหม่ๆลองอะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยๆแล้วก็อยากที่จะไปเล่นกับคนอื่นงั้นเราจะต้องส่งเสริมพัฒนาการในการที่ต้องพาเขาออกไปเล่นข้างนอกนะคะไปเล่นกับคนอื่นๆนะอย่าให้เขาอยู่แต่ในบ้านนะคะเพราะว่าเขาจะไม่สามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นได้แล้วก็พาออกไปเล่นข้างนอกค่ะไปเล่นกับเด็กคนอื่นๆที่อยู่ข้างนอกนะคะในสวนสาธารณะในอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วก็ควรที่จะให้เขาหัดอ่านหนังสือได้แล้วนะคะก็คือเอาหนังสือนิทานมาแล้วก็ให้เขาเริ่มอ่านตามเราหรือพูดตามเรานะคะแล้วก็เขาสามารถที่จะเล่นบทบาทสมมุติได้ก็อย่างนี้สมมุติว่าตัวเขาเองเป็นหมีตัวเขาเองเป็นสุนัขตัวเขาเองเป็นน้องลูกหมีอะไรก็แล้วแต่นะคะมันก็จะทำให้เขาสนุกสนานในบทบาทสำคัญนั้นนะคะทีนี้อายุ ห้าถึงสิบสอง ปีเนี่ยก็เป็นส่วนที่เขาสามารถที่จะเรียนรู้ทักษะต่างๆของชีวิตได้แล้วเป็นช่วงที่อยู่ในวัยประถมใช่ไหมคะเขาก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อการวิ่งเล่นการออกกำลังกายทุกวัน อันนี้เขาเขาก็เลยแนะนำว่าควรที่จะให้เขาเล่นกีฬาในสิ่งที่เขาชอบนะคะ แล้วสามารถที่จะเข้ากับเพื่อนๆได้มีกลุ่มสังคมของเขานะคะ แล้ววัยนี้จะเป็นวัยที่เริ่มที่จะมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำและสำเร็จนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความสุข แล้วเกิดว่าเด็กๆนี่เขาทำอะไรได้ดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ควรที่จะชมเชยเขาเพื่อแล้วก็เขาจะได้จำบทบาทในสิ่งที่ดีของเขานะคะพอหลังจากอายุ สิบสอง ปีก็เป็นเข้าสู่วัยรุ่น อันนี้ก็เจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่